ตั้งแต่ปี 2571 เป็นต้นไป กฟผ.เหมืองแม่เมาะจะต้องใช้พื้นที่บางส่วนในบ่อเหมืองเป็นที่ทิ้งดินกลับแทนการขนย้ายไปยังที่ทิ้งดินรอบนอกเหมือง กฟผ.แม่เมาะจึงต้องเร่งจัดเตรียมพื้นที่ทิ้งดินให้เพียงพอเพื่อไม่ให้กระทบต่อเสถียรภาพการทำเหมืองและความมั่นคงในการผลิตกระแสไฟฟ้าในภาคเหนือ การประยุกต์ใช้ระบบระบายน้ำแนวดิ่งสำหรับงานถมบ่อโคลนในเหมืองแม่เมาะหรือ PVD จะตอบโจทย์การบริหารจัดการที่ทิ้งดินซึ่งกฟผ.ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีศึกษาศักยภาพของแผ่นระบายน้ำแนวดิ่งในการปรับปรุงดินโคลนอ่อนมากในเหมืองแม่เมาะเป็นการหาวิธีระบายน้ำออกจากดินเลนจำนวนมหาศาลในจุดรองรับน้ำในขุมเหมือง Sump1 C1 ซึ่งจะเป็นจุดทิ้งดินใหม่ในอนาคต โครงการวิจัย PVD ประกอบด้วย 2 ส่วน คือการทดสอบในห้องปฏิบัติการได้แก่ การทดสอบคุณสมบัติพื้นฐานและคุณสมบัติทางวิศวกรรมของดินโคลน การทดสอบคุณสมบัติของแผ่นระบายน้ำแนวดิ่ง และการทดสอบการอัดตัวคายน้ำของดินโคลนที่เสริมแผ่นระบายน้ำแนวดิ่งด้วยแบบจำลองย่อส่วน ส่วนการทดสอบในภาคสนามมีการก่อสร้างแบบทดสอบ การติดตั้งแผ่นระบายน้ำแนวดิ่ง การให้น้ำหนักบรรทุก การตรวจสอบการทรุดตัวของดินโคลนในแปลงทดสอบ การตรวจสอบความดันน้ำ และการตรวจสอบกำลังระบบแรงเฉือนของชั้นดินโคลนด้วยชุดทดสอบแรงเฉือนแบบใบพัด
ข้อดีของระบบนี้นะครับเมื่อเทียบกับวิธีการอื่นๆทั้งในเรื่องของการขุดค้นออกไปนะครับแบบ conventional method นะครับที่ทำกับงานเหมืองแร่ทั่วไปกับ อีก วิธีหนึ่งคือการสูบออก อันนึงก็คือแน่นอนว่าเราลดกระบวนการที่จะต้องขุดขนออกไปเนี่ยได้ 100% เลยนะครับแต่เราจะปรับปรุงคุณสมบัติมันให้มีกำลังสูงเพียงพอที่จะรับน้ำหนักกดทับได้นะครับซึ่งในที่นี้เนี่ย เราก็ต้องการให้ดินเนี่ย มีความหนาแน่นที่สูงขึ้นโดยการให้มันยุบอัดตัวกันนะครับในระยะเวลาอันรวดเร็วนะฮะเราจึงนำเทคนิคการปรับปรุงคุณสมบัติของดินโคลนในบ่อนะครับโดยการใช้ระบบระบายน้ำแนวดิ่งนะครับติดตั้งลงไปในตัวชั้นดินเลน แล้วให้น้ำส่วนเกินต่างๆเหล่านี้ไหลออกมานะครับแล้วทำให้ดินโคลนดินเลนนี้ยุบอัดตัวลงมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับในระยะเวลาที่ยอมรับได้นะครับ มันจะรวดเร็วกว่าการปล่อยให้ดินเลนเนี่ยยุบอัดตัวเองลงไปนะครับซึ่งโดยธรรมชาติแล้วมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลามากหลายสิบปีถึงอาจจะเป็นร้อยปีเลยก็ได้นะครับถ้าเราไม่ระบายชั้นน้ำพวกนี้ออกมาจากตัวเนื้อดินเลนพวกนี้ และปัญหาสำคัญอีกอย่างคือแรงดันน้ำพวกนี้ จะก่อให้เกิดปัญหาด้านเสถียรภาพของที่ทิ้งดินซึ่งตรงนั้นเหมืองแม่เมาะยอมรับไม่ได้นะครับ
PVD แม่เมาะไมน์ไม่เพียงช่วยลดความยุ่งยากมากขั้นตอน และประหยัดค่าใช้จ่ายอย่างมหาศาล ในการขุด ขนย้ายหรือสูบดินเลนออกไปนอกพื้นที่ ผลการทดสอบที่น่าพึงพอใจนี้ จะทำให้กฟผ.เหมืองแม่เมาะสามารถขุดเปิดหน้าดิน แล้วนำมาทิ้งที่บริเวณนี้ได้ต่อเนื่องไปจนจบโครงการ
วิธีการนี้พิสูจน์แล้วว่าเป็นที่ ยอมรับ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงนะครับ แต่ความท้าทายที่เกิดขึ้นกับแปลงจริงของเราเนี่ยก็อย่างที่เรียนไปตอนต้นนะครับ ว่าบ่อของเราเนี่ยมีความลึกความหนาของดินเลนค่อนข้างมากสูงมากนะ 20-30 เมตร ไม่เคยมีที่ใดในโลกเป็นแบบนี้มาก่อน และเป็นการประยุกต์ใช้เทคนิควิธีเหมือนในทางวิศวกรรมโยธามาใช้งานกับวิศวกรรมเหมืองแร่นะครับ เป็นครั้งแรก ๆของโลกเลยนะฮะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ขอให้ทุกท่านเอาใจช่วยนะครับ ทีมงานเหมืองแม่เมาะเพื่อผลิตและส่งถ่านหินให้กับโรงไฟฟ้าแม่เมาะต่อไปนะครับทำให้ความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศเนี่ย ยังคงมั่นคงอยู่ครับครับขอบคุณครับ